สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสาธิตวิธีการทำแบบทดสอบออนไลน์เรื่อง Can you นะคะอันดับแรกนักเรียนกดเข้าลิงก์เข้ามาแล้วก็ให้ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลนะคะ จากนั้นกด start เพื่อเริ่มเกมได้เลยค่ะ กด start อีกครั้งค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนทำการเรียงประโยคให้ถูกต้องโดยคุณครูเนี่ยจะให้ประโยคมาแต่ว่าจะสลับที่ประธานของประโยคนะคะ สลับที่คำกริยานักเรียนจะต้องเรียงใหม่ให้เป็นประโยคคำถามที่สมบูรณ์ อย่างเช่นคำว่า skate can you can เริ่มก่อนเสมอนะคะ can ตามด้วย you แล้วค่อยเป็นคำกริยา แบบนี้ถ้าถูกต้องนะคะ มันก็จะเช็คถูกแล้วก็เด้งไปข้อต่อไปได้เลยค่ะ ถ้านักเรียนทำผิด มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าทำผิดนักเรียนจะไปข้อต่อไปไม่ได้ นักเรียนจะต้องทำให้ถูกต้องซะก่อนแล้วมันก็จะเด้งไปข้อต่อไปนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะ Can มาก่อน จากนั้นค่ะหลังจากที่นักเรียนเล่นมาเรื่อยๆนะคะถ้านักเรียนถูกหมดทุกข้อถึงจะผ่านไปด่านต่อไปได้ข้อต่อไปได้นะคะหลังจากทำเสร็จทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ ก็จะโชว์คะแนนที่เราได้แล้วก็มีตัวคะแนนคือ scores ตรงนี้จะโชว์คะแนนที่เราได้นะคะ แล้วก็มี time คือเวลาที่ใช้ไปทั้งหมด คุณครูใช้ไปทั้งหมด 1 นาทีกับ 39 วินาทีนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราได้ลำดับที่เท่าไหร่ให้เรากดคำว่า leaderboard นะคะตรงนี้ตอนนี้ยังไม่มีใครมาเล่นนะคะ ก็เลยจะมีแค่ชื่อของคุณครู ถ้ามีคนอื่นเข้ามาเล่นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเรียงชื่อของนักเรียนทุกคนนะคะหรือว่าใครไม่แน่ใจอยากกลับไปเช็คคำตอบอีกทีซิไม่แน่ใจให้ไปดูคำว่า show answers ก็จะโชว์คำตอบนะคะที่ถูกต้องที่นักเรียนเล่นเกมไปเมื่อกี้เผื่อบางคนไม่แน่ใจเอ๊ะคำไหนมันมาก่อนก็สามารถเข้าไปเช็คได้ค่ะ